จะเอามาพิสูจน์ว่า เราจะสามารถผิด ด้วยวิธีนี้เนี่ยมันจะผิดติดต่อกันได้กี่ครั้ง โดยที่แบบไม่หลบไม่เลี่ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี้เริ่มเลยนะ ก็ระหว่างอัดคลิปเดี๋ยวอาจจะ อ่า โอ้ไม่ได้ นึกว่าปิดเสียงได้ โอเค เอาเป็นงี้ดีกว่าครับ เดี๋ยว พอสไว้แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาทำสรุปให้ทีเดียวนะครับว่า อัดคลิปยาวๆไปดูไปก็น่าเบื่อครับตอนนี้จะเล่นรัวๆไปเลย โอเค ตอนนี้ก็เล่นไปเรียบร้อยหนึ่งร้อยครั้งพอดีนะครับ แล้วก็สรุปผลออกมาก็คือมีผิด ห้าครั้งสองรอบ เนาะหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยเล่นไปใช้เวลา ใช้เวลาใช้เวลาใช้เวลา อ่า สามถึงสิบเจ็ดสิบแปดอ่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ใช่ไหมใช่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ก็ เล่นได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับ มีผิดห้าครั้งติดกันสองรอบ ซึ่งไอ้ครั้งที่ผิดเนี่ยมันเป็น sideway เดียวกัน ก็ สรุปเลยว่า ถ้าเกิดเราเจอ ช่วงที่เป็น sideway ที่เป็นตัว alligator พันกันอะไรเงี้ยนะครับ เรา หยุดยังไม่เทรดได้นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนั้นได้ หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีอันไหนที่แบบว่า ผิดแบบน่ากลัวน่ากลัวเลยนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้คิดว่าระบบนี้เนี่ยใช้การได้แน่ๆนะครับ อ่า ไงก็เอาไปฝึกเอาไปจับจังหวะการเล่นกันดูนะครับ โอเค นี้ก็จบแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะครับ จะใช้เงินจริงแล้วก็ ทำเป็น เขาเรียกอะไรนะ ทำเป็นอ๋อฝาก ทำเปิดบัญชีใหม่เลย แล้วก็ฝากเข้าหนึ่งร้อยเหรียญ นะครับ เพื่อ พิสูจน์ให้ดูว่าหนึ่งร้อยเหรียญสามารถเล่นได้ระยะยาว จะเก็บผลแบบนี้นะครับ ทุกวัน สัก สองอาทิตย์นะครับ หมดเดือนพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเราสามารถเล่นแบบนี้ได้ แล้วก็กำไร สม่ำเสมอยั่งยืน ได้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค อย่างนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้รวยทุกคนครับ